ชีพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์มั่นคง ดำรงธรรมยืนหยัดดั่งขุนศึก เกียรติยศตำรวจงามประจักษ์ จารึกไว้คู่ไทยมิเลือนลับ ถึงวาระเกษียณสง่างาม น้อมกราบความภักดีมิรู้ดับ คุณความดีส่องล่าดังแสงทัพ เป็นแบบอย่างตราบนานสืบกาลเทอญ
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่ จนกว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย
ครับ ไอ้ครูแดที่ว่าที่พี่มั่นไปสอนแถว แถวชายหาดแถวที่ว่าของฝั่งนู้นนะครับ ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้ครับพี่มั่นไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมมีตัวตายตัวแทนผมอยู่แล้วคือน้องเอ็กซ์ครับสิทธิพันธ์บุญมาครับ รับหน้าที่ต่อพี่แน่นอนครับ
พี่มั่น วันที่หนึ่งอย่าแต่งชุดมาเข้าเวรนะครับบอก
วันที่ สามสิบ กันยา ดาบตำรวจร้อยตำรวจโทเอกบุญมั่นปลดเกษียณ
พี่ๆไปพักผ่อน ด้วยครับสวัสดีครับ
ขอให้ พี่มั่นมีความสุขมากๆครับหลังชีวิตเกษียณแล้วก็ขอให้พี่แมน สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับมีความสุขมากๆหลังเกษียณครับ
คิดถึงเสมอครับ
หลังเกษียณก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ก็ พี่มั่นเกษียณก็ขอให้พี่มั่นมีความสุขในหลังเกษียณนะครับ
ชีวิตอย่างที่อยากใช้ให้มีความสุขมากๆค่ะ
กับผมในฐานะพนักงานสอบสวน ก็ได้รับความร่วมมือจาก พี่ทั้งสองท่านเป็นอย่างดี
ยังไงก็ขอให้พี่บุญมั่น สุขภาพร่างกายแข็งแรง กับสารวัตรแมน
ก็ขอให้พี่ทั้งสองดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
หลังจากนี้ไปก็คือกำไรชีวิตนะครับขอให้พี่รักษาสุขภาพให้แข็งแรงใช้กำไรชีวิตไปนานๆนะครับโอเคครับ
กลับมาเยี่ยมพี่ๆน้องๆเพื่อนตำรวจด้วยกันครับ
ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับแล้วก็ถ้าคิดถึงพวกผมก็มาหาได้ครับ
ครับฝากถึง พี่ๆทุกท่านนะครับที่จะเกษียณในปีนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็ทั้งงานอาสาจราจรงานอาสาต่างๆยังมีนะครับถ้าคิดถึงนะครับถ้าคิดถึงถ้าคิดถึงน้องๆที่โรงพักก็ยินดีครับโชคดีทุกท่านครับ